เอามากินสิอร่อยไหม
อ่ะจ้ะ
มานี่สิคะ <laughs> มากินสิแตง อร่อยเนาะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง คลิปนี้นะจ้าแม่ปูจะพาพี่น้องไปรดผัก ผักในบ้านปลูกผักแม่ปูคือเหี่ยวค่ะ แดดมันฮ้อน แม่ปูหดน้ำแล้วได้เมื่อวานนี่ ว่าสิบ่หดมื้อนี้เพราะว่ามันเปลืองน้ำเดนมาร์กอันฝนบ่ตกดนล่ะเขาเจ้าบอกว่า พยายามแบบว่าบอก ให้ใช้ที่จำเป็นสิแม่ แต่ว่าถ้าเราไม่ลดเลยมันก็จะ เหี่ยวนะสิผักเรา ดูพริกในกระถางนะจ้า พี่เล็กให้ต้นกล้ามา ผักชีใบเลื่อยแม่ปูก็งามมาเด้ มีอย่างอีก บาซิลิคมของที่นี่ ผักแพรว ผักอีตู ผักอีตูคือบ่เป็นตลอดแท้ผักอีตูนี่ อันนี้คือโหระพา เนาะ รดน้ำเขาหน่อย โหลันเตา ผักกาดดอก แม่ปูพัดหักใบมันไปพัดเบิด เลยเป็นเยี่ยงนี้ มันฝรั่ง ก็จะได้ มันฝรั่ง โอ้ย เป็นหัวเลยเด้ นี่นี่ ก็สิได้นั่นตัวนี่ เราก็ต้อง ปิดไว้ก่อน มันฝรั่งปลูกในคู่ถัง เขาบอกถ้าเกิดว่าเขาเริ่มออกดอกนี่แสดงว่ามันจะเริ่มลงหัวแล้วพี่น้องจ๋า แล้วไปหดเอาน้ำมาลดดีกว่า วันหยุดแม่ปูก็ถอน เมื่อกี้เพิ่งเก็บแตงไป เก็บได้สองลูก แตง อุณหภูมิ 35 องศา นั่นพี่น้อง ชื่นแล้วรดน้ำ พริก สดชื่นแล้วค่ะ